สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับจะมาแนะนำเครื่องมือนะครับที่จะมาช่วยให้การออกแบบงานกราฟิกใน Canva ของเรานี้นะครับมีความสวยงามน่าสนใจแล้วก็เป็นระเบียบยิ่งขึ้นนั่นก็คือไม้บรรทัดนะครับ ถ้าเราต้องการอยากจะออกแบบนะครับแล้วก็จะใช้ไม้บรรทัดเขาเรียกว่าสร้างเส้นไกด์ขึ้นมาเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเพิ่มหน้าขึ้นมาสักหนึ่งหน้าก็แล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับเวลาที่จะออกแบบนะครับให้เรามาที่เมนูชื่อว่าไฟล์นะครับเนี่ยนะครับมาที่เมนูชื่อว่าไฟล์ แล้วจะมีคำว่าแสดงไม้บรรทัดและแนวเห็นไหมครับมันจะมีคำว่าแสดงไม้บรรทัดและแนวหรือคีย์ลัดก็คือ Shift R นะครับในที่นี้ผมจะคลิกตัวนี้นะครับแสดงไม้บรรทัดเนี่ยมันก็จะมีไม้บรรทัดขึ้นมาแล้วนะครับทั้งแนวนะครับนอนแนวตั้งนะครับ ทีนี้วิธีการใช้งานนะครับเราแค่เอาเมาส์คลิกนะครับสมมติว่าเราอยากได้ไม้บรรทัดหรือว่าไกด์ในแนวนอนนะครับเราก็คลิกตรงนี้แช่ไว้นะครับคลิกเมาส์แช่ไว้ตรงตัวเลขนี้แล้วก็เลื่อนเมาส์ลงมาเห็นไหมครับมันจะมีเส้นมาตามนี้ นะครับแล้วเราก็มาวางไว้ในตำแหน่งเส้นที่เราต้องการนะครับเราจะเอากี่เส้นนะครับแล้วก็ลากลงมาแบบนี้เลย นะครับในแนวตั้งก็เหมือนกันครับเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้กดเมาส์แช่ไว้แล้วก็ลากลงมาเนี่ยครับมันก็จะมีเส้นแบบนี้นะครับมันจะทำให้เรานะครับ กำหนดระยะนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอนเนี่ยนะครับเวลาที่เราจะวาง นะครับอะไรก็ตามที่มันเป็นแนวเดียวกันเนี่ยนะครับมันจะง่าย นะครับอย่างเช่นนะครับสมมติว่านะครับผมจะเอาโลโก้พวกนี้นะครับมาวางอย่างเงี้ยนะครับ ย่อขยายเข้าไปนะครับความสูงนะครับเราอยากให้ความสูงเท่ากันแนวเดียวกันอย่างเงี้ย นะครับสมมติว่าเราจะได้ไซส์นี้ขนาดนี้ เห็นไหมครับ เราก็นะครับลากเข้ามาเลยเห็นไหมครับได้แล้วตัวนี้นะครับตัวนี้มานะครับ ย่อนะครับเนี่ยมันจะทำให้เราได้นะครับตำแหน่งหรือว่าความสูง นะครับ อย่างนี้นะครับก็จะได้ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ในการทำงานอย่างหนึ่งง่ายๆของ Canva ก็คือนะครับพื้นที่ถ้าเราดูแบบนี้นะครับมันจะดูยากนะครับให้ทำการซูมเข้ามาตรงนี้นะครับนี่ครับซูมเข้ามาใกล้ๆเลย นี่นะครับมันจะทำให้เราทำงานได้ละเอียดยิ่งขึ้นนะครับมันจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเราซูมเข้ามานะครับอะไรมันก็จะเป๊ะเป๊ะเป๊ะแบบนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับสมมติว่าเราอยากจะเอานะครับไอคอนมานะครับใส่ ในไซส์เดียวกันขนาดเดียวกันนะครับตำแหน่งนะครับแล้วมันจะ รวมไปจนถึงนะครับในหน้าถัดไปด้วยนะ lay พวกนี้เขาเรียกว่า layout เนาะนะครับเวลาที่เราจะนะครับจัดเรียงจัดวางอะไรต่างๆนะครับพอเราเพิ่มหน้าเนี่ยมันก็จะได้ไกด์เดียวกัน นะครับมันก็จะทำให้เราออกแบบนะครับได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับนั่นก็คือการใช้เทคนิคการใช้ไม้บรรทัดนะครับมาช่วยในการดีไซน์นะครับมันก็จะทำให้ระยะต่างๆแม่นยำนะครับการกำหนดขนาดการกำหนดไซส์ นะครับต่างๆอย่างเช่นเราต้องการนะครับ อยากให้นะครับมีขนาดเท่าไหร่นะครับเริ่มต้นที่ ตัวเลขอะไรเงี้ยนะครับเราก็วางได้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับห่างกันมาสองนิ้วห่างกันมาสอง สองเซนสองนิ้วอะไรเงี้ยนะครับก็ดูที่ตัวเลขนะครับระยะพวกนี้มันก็จะเท่ากัน นะครับ อันนี้คือวิธีการนะครับดีไซน์นะพอเราดีไซน์เสร็จเราไม่อยากโชว์นะครับเราก็มาที่เมนูไฟล์แล้วก็ยกเลิกไม้บรรทัดแค่นี้เองนะครับถ้าเราต้องการจะโชว์ นะครับเราก็ให้แสดงไม้บรรทัดเราก็จะเห็นไกด์แต่ถ้าเราอยากนะครับ ไม่เอาเส้นไกด์นะครับเราก็แค่คลิกเมาส์แช่ไว้แล้วก็ลาก โยนไปที่ไม้บรรทัดเหมือนเดิม เนี่ยครับ โยนเข้าไปแบบเนี้ย มันก็จะเป็นการยกเลิกนะครับ ไม่เอาลบทิ้งนะครับลบทิ้งก็ ลากเข้าไปแล้วก็ปล่อยนะครับลากเข้าไปแล้วก็ปล่อยนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือไอเดียหรือว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการใช้งาน Canva อย่างไรนะครับในการดีไซน์ออกแบบให้น่าสนใจหรือง่ายนั่นเองนะครับยังไงก็ไปลองใช้นะครับรูปแบบนี้กันดูนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ